ฮะ
ทอน80 บาท
ผ่านพ้นกันไปแล้วนะฮะขอบคุณเสียงปรบมือที่เงียบสนิทเลยนะฮะ
ครับ โอ้โห วันนี้เราไม่ได้ดวงใจทั้งดวงหรอกเพราะดวงใจของแม่ๆอยู่กับลีโอไปหมดแล้ว
ขอบคุณเสียงปรบมือด้วย ครับผม เราไม่สู้เขาอยู่แล้ว
เดี๋ยวพบกับน้องสาวกันบ้างครับ
ครับผม
พบกับน้องมิ้นปริชาติ MVP Combo Entertainment
ลาออกได้ไหมชื่อยาว
มาซะเต็มยศเลยเฮ้ย
ลูกขึ้น สองทุ่มครึ่งเนาะใช่ไหม
ช้าๆเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
ลูกขึ้นสองทุ่มครึ่งค่ะ
เลิกแล้วค่ะทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วค่ะ อะไรอ่ะ
พอดีรถปลาหมึกผ่านมา
เพลงโปรดเลย ปิดไลฟ์ก่อนปิดไลฟ์ปิด
ผิดที่เธอมีใจ